ชายแดนชุมพรพม่ายกระดับกลายเป็นดินแดนเถื่อนไร้กฎหมายแล้วค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของฐานชุมพรสติงเกอร์นิวซึ่งเป็นสำนักข่าวในพื้นที่จังหวัดชุมพรมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คนได้โพสต์แฉเขต nomanland ค่ะซึ่งหมายถึงดินแดนที่ไม่มีประเทศใดหรือว่ารัฐใดเป็นเจ้าของซึ่งติดอยู่กับจังหวัดชุมพรและก็เป็นเขตอิทธิพลของกะเหรี่ยง KNU กำลังจะกลายเป็นดินแดนที่ไร้กฎหมายและอันตรายต่อคนในพื้นที่จังหวัดชุมพรโดยมีรายละเอียดว่าเขต nomanland ชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดชุมพรซื้อขายอาวุธสงครามกันอย่างเสรีในพื้นที่ nomanland ชายแดนไทยเมียนมาด้านตำบลรับล่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นเขตอิทธิพลของกองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยง KNU ที่มีคนไทยเข้าไปซื้อที่ดินและทำสวนยางปาล์มน้ำมันจำนวนหลายร้อยคนแล้วนำมาผลิตเข้ามาฝั่งประเทศไทยที่นี่คนไทยและชาวกะเหรี่ยงสามารถซื้อครองอาวุธสงครามได้อย่างเสรีเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองและค้าขายกับใครก็ได้ที่ต้องการคนไทยที่เข้าออกหมู่บ้านแห่งนี้จะต้องมีบัตรคุ้มครองจากนายหัวฝั่งไทยและทหารกะเหรี่ยงเพื่อที่จะเดินเข้าออกบริเวณด่านลับระหว่างดินแดนไทยและเขตอิทธิพลกองกำลังติดอาวุธของกะเหรี่ยงนอกจากนี้ค่ะทางเพจข่าวดังนะคะยังได้แฉซ้ำอีกด้วยว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังลักลอบทำธุรกิจผิดกฎหมายค่ะลักลอบพาชาวโรฮิงญาเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ส่งไปมาเลเซียโดยคิดค่าหัวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อคนโดยมีรายละเอียดค่ะว่าเครือข่ายรายงานว่าค่ายโรฮิงญารออพยพเข้าไทยค่ายดังกล่าวห่างจากชายแดนไทยในพื้นที่ตำบลรับล่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรราวห้ากิโลเมตรเส้นทางขนชาวโรฮิงญาจะผ่านเส้นทางสวนปาล์มหมดสัมปทานของวิจิตรพันธ์โดยนำมาพักไว้ที่สวนปาล์มของนายกอนอคนหนึ่งแล้วลักลอบพาส่งไปยังประเทศมาเลเซียข้อมูลเชิงลึกจากเครือข่ายในพื้นที่ดังกล่าวได้แจ้งมาว่าราคาค่าหัวชาวโรฮิงญาต่อคนจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทที่ต้องรอรับภายในค่ายก็เพราะว่าญาติๆที่ได้เดินทางไปยังก่อนหน้านี้ยังจ่ายเงินมาไม่ครบจึงต้องรอจนกว่าจะได้เงินครบถึงจะมีการส่งตัวออกไปค่ายพักชั่วคราวของชาวโรฮิงญาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กะเหรี่ยงมีนายโชนายชาวพม่าสัญชาติเมียนมาเป็นคนสร้างไว้เพื่อนำชาวโรฮิงญามาพักไว้ก่อนที่จะส่งต่อไปยังประเทศที่สามโดยมีนายกอนอคนดังเป็นคนรอรับจากแดนของกะเหรี่ยงเพื่อนำไปส่งยังประเทศมาเลเซียต่อไปซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เพจได้โพสต์เอาไว้ค่ะเดี๋ยวเรานะคะลองไปดูคลิปของค่ายชาวโรฮิงญากันหน่อยดีกว่า
วันนี้วันที่สิบแปดมกราคมนะครับ เวลาประมาณแปดโมงนะ ผู้หญิงนะ อันนี้คือรถที่จะเข้าไทย เพื่อไปมาเลเซียนะครับ ตอนนี้ก็ ให้กองกำลังนะครับพาเข้ามาตรวจดูพื้นที่นะครับ ที่นี่ไม่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ข้างอันตรายนะเราไม่มีอาวุธพร้อมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรอเข้าไทย
He want to hear this place, another place. Yeah. He want to speak also cannot speak here because he she scared all.
Can speak.
Yeah, in, I can speak he language. I speak there. I'm very scared because everything I happen also I cannot say anything because he asking me what you he what he talking to you, why you answer here. He uh, he asking me. So I everything I cannot say anything. I scared there. He said to me. She said to me there.
ครับ
Yeah.
นะครับผมเข้ามาใน เนี่ยที่เขาไว้กักโรฮิงญานะฮะ วันนี้วันที่สิบแปดมกราคมนะครับ หกแปดนะ นี่จะเป็นค่ายกักโรฮิงญานะครับรอเข้าไทยนะฮะ
เรียกได้ว่าจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะพื้นที่ติดกับชายแดนพม่าค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงมากๆยังไงก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเข้ามาตรวจสอบอย่างเร่งด่วนด้วยก็ดีค่ะ